ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยมี เครื่องมือบลูทูธก็จริงนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มใช้งานยังจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะคะ ขั้นแรกเลยให้เรา เปิดโทรศัพท์มานะคะ แล้วก็เลื่อนแถบด้านบนค่ะ ก็คือแถบที่ขึ้นพวก เวลาแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็น ไอคอนที่สองค่ะ ที่เขียนว่าบลูทูธนะคะ ให้เรากดเปิดค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกค้างไปที่ไอคอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะคะ แล้วส่วนที่ด้านล่างเนี่ย ก็คือ ตัวอุปกรณ์บลูทูธต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ หรือก็คือ อุปกรณ์บลูทูธที่เราสามารถเชื่อมต่อได้นั่นเองค่ะ มันมีกี่อุปกรณ์มันก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราหาไปที่อุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์ที่ใช้นะคะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ Infinix Smart ไฟว์ นะคะ แต่ว่าหลักการการเชื่อมต่อเนี่ย คิดว่าหลายๆเครื่องหลายๆรุ่นเนี่ยก็ คงจะเหมือนกันนะคะ ซึ่งหลักการมีแค่ คลิกเปิดแล้วก็คลิกค้างไว้ จากนั้นหาอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเชื่อม และเราก็ทำการเชื่อมบลูทูธไปนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะเชื่อมแล้วเนี่ย เราแค่กดปิดไปเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็จะสอน วิธีการง่ายๆในการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ